ฮอดฝั่งมหาไชแล้วพี่น้อง ฮอดฝั่งมหาไชแล้วข้ามบ่ฮอดห้านาทีเนาะ รถจักรค่าข้ามอาคาเอารถจักรข้ามน่าจะประมาณ สิบพัน กีบ เป็นเงินไทยน่าจะประมาณยี่สิบบาท ท่าเรือบักแก้งแป เมืองเชบั้งไฟแขวงคำม่วน เป็นท่าเรือบักข้ามไปฝั่งเมืองมหาไช ฝั่งนี้จะเป็นเมืองเชบั้งไฟ ฝั่งนั้นเมืองมหาไช แขวงคำม่วน บ่ทันมีขัวหรือว่าบ่ทันมีสะพานเทื่อ เพิ่นกำลังวางแผนจะเฮ็ดสะพานข้ามอยู่บ่อนนี้เนาะ รถจักรค่าข้ามอาคาเอารถจักรข้ามน่าจะประมาณ สิบพัน กีบ เป็นเงินไทยน่าจะประมาณยี่สิบบาท รถใหญ่น่าจะประมาณ สามสี่สิบพัน กีบ จักโมงปิด
เก้าในหกโมงรักใหญ่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โอเคโอเคฮอดฝั่งมหาไชแล้วพี่น้อง ฮอดฝั่งมหาไชแล้วข้ามบ่ฮอดห้านาทีเนาะ รถจักร สิบพัน กีบ ยี่สิบบาท จะมีสอง สองเรือบักเนาะ เรือบักน้อยกับเรือบักใหญ่เนาะ